คำถามแรกก็ถามมาจากสาวน้อยวัยแค่ 23 ปี บอกว่ามีชีวิตที่ผิดพลาดค่ะ
ค่ะ
เคยมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกตั้งแต่อายุ 15 ปี ภายในเวลา 8 ปีเนี่ยคบผู้ชายมา 8 คน
อื้อฮือ
ทุกคนนี่มีเพศสัมพันธ์ด้วยทั้งนั้นปัญหาที่อยากจะทราบคือจะเป็นมะเร็งปากมดลูกไหมคะ
ครับ
สังเกตได้อย่างไรบ้าง ถ้าต่อไปแต่งงานแล้วสามีจะทราบไหม เคยมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นมาก่อน มีวิธีแก้ไขอย่างไร แต่ตอนนี้ไม่คบใครแล้ว เพราะที่ผ่านมารู้สึกว่าผิดพลาดมาก รู้ว่าสายเกินไปที่จะทำให้อะไรดีขึ้น แต่ก็อยากจะทำให้ดีที่สุด บางทีก็อยากฆ่าตัวตายเพราะเกิดความรังเกียจตัวเองเหมือนคนไม่สะอาด ไม่รู้จะทำอย่างไร คุณหมอแนะนำด้วยค่ะ
ถ้าเราบอกว่าคนทุกคนความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปากมดลูกด้วยกันทั้งนั้นนะเราบอกว่าผู้หญิงเราเนี่ยจะมีปากมดลูกใช่ไหมคะส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยมะเร็งของปากมดลูกเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเกิดจากการที่มีเพศสัมพันธ์แล้วก็มีการติดเชื้อไวรัสตัวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
จะเรียกว่า HPV ไวรัสหรือ Human Papilloma Virus ตรงนี้เนี่ยถ้าเราบอกว่าการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยอายุน้อยๆก็คือต่ำกว่า
ครับ
17 ปีนะคะ
ค่ะ
ก็มีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งของปากมดลูกการที่มีเพศสัมพันธ์กับ คู่ครองหลายคนผู้ชายหลายคนตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าผู้ชายแต่ละคนเนี่ยเราจะไม่ทราบหรอกค่ะว่าคนไหนเนี่ยเขาอาจจะมีเจ้าเชื้อ HPV อยู่ตรงบริเวณของปลายองคชาตของเขาอยู่แล้วกับการที่อายุน้อยอย่างในวัยสัก10อายุ10กว่าเนี่ย
ค่ะ 15 ตอนที่มีความสัมพันธ์ครั้งแรกค่ะ
15 16 17 18 เนี่ย ตรงนั้นเนี่ยปากมดลูกเนี่ยก็ยังไม่พร้อมต่อการที่จะถูกกระแทกกระทั้นแล้วเจ้าตัวปากมดลูกเนี่ยก็อาจจะมีความไวในการที่จะรับตัวเชื้อโรคได้มากกว่าการที่เราอายุมากขึ้นตรงส่วนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีเนี่ยก็คือต้องมีการตรวจภายในทุกปี
อืม ค่ะ อือฮึ
ครับ
หรือถ้าเกิดกรณีที่ว่าในช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะไปตรวจหาเจ้าเชื้อ HPV ไวรัสดูซิว่า
อือฮึ
สักครั้งหนึ่งดูซิว่าตรงปากมดลูกเรามีปัญหาไหมในส่วนตรงนั้นแล้วก็ในเรื่องของการที่ว่าถ้าในอนาคตเราต้องแต่งงานใหม่มีคู่สมรสคนใหม่เนี่ยเขาจะมีโอกาสรู้ไหมเนื่องจากว่าการที่เราผ่านการมีเพศสัมพันธ์มา8ปีเนี่ยช่องคลอดก็คงต้องหลวมนะคะอาจารย์ต้อในส่วนหนึ่งก็คือเราอาจจะต้องฝึกกายบริหารในการขมิบช่องคลอดหรือถ้าเกิดเราจำเป็นจริงๆนะคะว่าโอ้มันรบกวนชีวิตจิตใจเราทำให้เรารู้สึกไม่ไหวรู้สึกแย่ไปปรึกษาสูติแพทย์ค่ะว่าคุณหมอเนี่ยจะช่วยเหลืออย่างไรได้บ้างเกี่ยวกับการทำให้ช่องคลอดฟิตกระชับขึ้นในส่วนตรงนั้นแต่การที่ทำให้ช่องคลอดฟิตกระชับขึ้นสมมุติถ้าเราบอกว่ามีการทำรีแพร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยตรงนี้ต้องคิดดูอีกทีนึงเพราะว่า
อา ค่ะ อือฮึ กระชับขึ้น อืม
อืม
ถ้าเราทำตรงนั้นแล้วเนี่ยเกิดกรณีที่ว่าเราอยากจะคลอดบุตร
ครับ
อ้าวก็
ใช่ไหมคะการคลอดบุตรโดยการผ่านทางช่องคลอดเนี่ย
อืม
อืม
ก็อาจจะมีปัญหานะคะ
อย่าไปคิดอยากที่จะ คิดสั้นอะไรทำนอง
ค่ะ
ค่ะเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็คือเราก็มีความคิดนะคะว่าเราอยากจะทำอะไรที่ให้มันดีขึ้นในตรง
นี้นะฮะ
อืม
นี้คุณหมอแต่คุณหมอ
อืม
ใช่
แนะนำว่าควรต้องเช็คมะเร็งปากมดลูกทุกปีอย่างน้อยก็
อ่า
อา
เพื่อการ confirm ว่าเราจะมั่นใจมากขึ้น
ค่ะ
ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยสูติแพทย์ช่วยได้ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของปากมดลูกปากมดลูกมีการอักเสบปากมดลูกมีการกลายตัวหรือว่าเพราะก่อนที่จะกลายเป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมันจะต้องมีผ่านขั้นตอนอีกต้องเยอะต้องแยะกว่าจะถึงตรงนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไปตรวจทุกปีอะไรเงี้ยไปคุณหมอดูนะคะสูติแพทย์ก็สามารถที่ช่วยได้ตรงนี้แล้วก็น่า จะสบายใจขึ้นส่วนหนึ่งค่ะ
ครับ